สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดตี๋น้อย ใบนี้เป็นข้อมูลวิ่งบนล่างเลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ มี 4 ลงไปล่างหวยออก 42 5 ไปอยู่บนครับตำแหน่งหลักร้อยหวยออก 583 2 งวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ได้ตัวเดิมทุกท่าน วิ่งบนล่างได้ 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 นำไปดึงตัวเด่นกันดูครับ 4 จะลงล่างอีกไหม หรือว่าจะไปอยู่บน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน หรือว่า 5 จะลงไปล่าง รอลุ้นกันครับ ต่อมาครับบนนอนมา บนนอนมางวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลข 5 ทุกท่าน ไปอยู่บนเนาะ เลขเด่นของอาจารย์ที่ให้มาก็มี 0 4 5 2 งวดหลังสุดเข้าครับ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านบน 1/9/65 เลขเด่นของอาจารย์ได้ 025 ทุกท่าน 025 แนวทางของแอดตี๋น้อยครับ บนนอนมา ใครรอแนวทางชุดนี้แคปหน้าจอด่วนๆทุกท่านครับ 025 ต่อมาครับ แนวทาง เด่นบนของอาจารย์ ใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้า 2 ตัวเลยนะครับ มี 5 กับ 8 ทุกท่านเข้าตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้าตำแหน่งหลัก 10 นะครับ ไล่เรียงดูได้ครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ 1/9/65 เลขเด่นบนของอาจารย์ได้ 3 4 2 5 0 จัดไปทุกท่านใบเต็ม 34250 เด่นบนนะครับ วันที่อยู่ตรงนี้ทุกท่าน 1965 ต่อมาครับเด่นล่างของอาจารย์ก็เข้า2ตัวนะครับทุกท่าน เด่นล่างของอาจารย์มี4แล้วก็มี2แต่ว่างวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์หลุดไปเนาะ กลับมาเดินต่ออย่างสวยงามนะครับมาซ่องตัวกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ เลขเด่นล่างของอาจารย์ได้0 1 2 5 6ทุกท่าน0 1 2 5 6จัดไปครับแอดตี๋น้อย ต่อมาครับ110หน่วยบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมามา2ตัวนะครับมี3กับ5มาตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็มาตำแหน่งหลักหน่วย ถัดไปของอาจารย์ก็มา2ตัวนะครับมี5กับ9มาร้อยกับมา10งวดใหม่ของอาจารย์ครับได้1 2 3 4 5ทุกท่าน1 2 3 4 5แนวทาง110หน่วยบน บายแอดตี๋น้อย ตามนี้ครับ ไปต่อครับใบนี้แนวทางกระดานดำงวดประจำวันที่1/9/65 อาจารย์เปลี่ยนรูปแบบนะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้4 5 6ทุกท่าน4 5 6ชุดที่ติด4ชุดที่ติด5แล้วก็ชุดที่ติด6งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดกระดานดำหลุดนะครับเลขเด่นน่าจะเป็น901ทุกท่าน งวดใหม่ใบนี้ครับ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดระเด่นเป็นข้อมูลชุด3ตัว งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงเนาะมี513กับ815งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้านะครับเข้าโต๊ดของอาจารย์มี459สองงวดหลังสุดประมาณนี้งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือ 1/9/65 เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปทุกท่านใบเต็ม ชุด3ตัวของอาจารย์ครับได้852 961 962 2ตัวก็มี52 61 62 63แล้วก็72แนวทางของแอดระเด่นครับ ต่อมาครับเป๊ปซี่ดีที่สุดแนวทางของแอดกริชธนกฤษ งวดที่ผ่านมาชุดนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี853งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ1กันยายน65แคปหน้าจอไปดึงตัวเด่นกันดูครับชุดเป๊ปซี่ดีที่สุด ใบเต็มครับ มาต่อกันที่แนวทางของเอดาวเหนือทุกท่าน เอดาวเหนืองวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้านะครับมี38ตรงนี้เข้า2ตัวบนเป็นตัวกลับ ส่วนข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์เฉียดไปนะครับผิดไปตัวเดียวอาจารย์มี508ตรงนี้ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวานะครับ1กันยา65อาจารย์บอกว่า บนวิ่ง7นะครับ เลขชุด3ตัวก็มี472 672แล้วก็072 2ตัวมี72 74แล้วก็70ล่างวิ่ง4ครับชุดล่างก็74 84 94ชุดที่อาจารย์ ใช้ปากกาแดงเขียนก็ชุดด้านหน้าเลยนะครับทุกท่าน ตามนี้ครับเอดาวเหนือ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของป้าเดือนป้าเดือนงวดที่ผ่านมาเข้าล่างนะครับ ของอาจารย์มี2 4ใบนี้ผมก็ลงให้ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ เลขชุดล่างของอาจารย์ตามที่เห็นครับ04 06 07 09 46 47 49 67 69แล้วก็79ใบเต็มครับแนวทางของป้าเดือน ต่อมาก็เป็นข้อมูล2ตัวบนนะครับตามที่เห็นนะครับ อีกใบหนึ่งจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวพร้อมกับตัดเล่นทุกท่าน2ตัวของอาจารย์ก็มี2 4 2 8 2 9 4 8 4 9 8 9แล้วก็ชุด3ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ2 4 8 2 4 9 2 8 9 4 8 9แนวทางของป้าเดือนครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดสายลมครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ เข้าตรงๆเป๊ะๆกันเลยนะครับใบนี้ผมก็ลงให้ทุกท่านของอาจารย์มี583แล้วก็ข้อมูลชุด2ตัวก็อยู่ด้านบนนะครับของอาจารย์มี8338ประมาณนี้ครับงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่าน1/9 2565เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปทุกท่านใบเต็มของอาจารย์ตามนี้เลยไปดึงตัวเด่นกันดูครับ แนวทางของแอดสายลม ด้านบนก็จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์นะครับ ตามที่เห็นครับตัดเล่น2ตัวบนด้วยมี1 2 2 1 1 6 6 1 2 4 4 2 2 8 8 2 6 8 8 6ครับ ตัวแถมของอาจารย์ทุกท่าน มี916แล้วก็16ตามนี้ครับแนวทางของแอดสายลม มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับผมไปเจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์ท่านนี้มี583เข้าตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็มี538ทุกท่าน ผมไปเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับใบนี้ทุกท่าน ใบนี้ที่อาจารย์ ตัดมาให้แล้วนะครับก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ ผมมีใบเต็มให้ดูด้วยนะครับก่อนจะไปดูใบเต็ม เดี๋ยวเรามาดูชุดเต็มๆของอาจารย์กันก่อนเนาะ63ชุดทุกท่าน63ชุด อาจารย์บอกว่าตรงๆนะครับ ตามที่เห็นทุกท่านประมาณนี้ ใครจะนำไปตัดเองก็ได้นะครับ มาดูชุดที่อาจารย์ตัดมาให้ใบเต็มกันทุกท่าน ตามนี้เลยครับ ก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับ3แถวบนแล้วก็จะมีอีก2แถวล่าง ตามที่เห็นกันเลยนะครับ ชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ